สวัสดีค่ะทุกคน ดูผักเรา งามแล้วนะ สลัดดู เราจะเก็บแล้ว ดูเนี่ยเดี๋ยวถอนมานิดนึงเดี๋ยวนี้ยาวมาก ดูนะ ความยาว นู่น ยาวกว่านะ ยาวกว่าข้อมือเราอีกเอ้ยยาวกว่าคืบเราอีก ส่วนตรงนี้นะ เป็นผักหมนะทุกคน เราถอนทิ้งตะกี้ เพราะว่าเรากินไม่ได้เราเป็นในกรดไหลย้อนผิดมากเลยเนี่ย เหลือไว้นิดนึงเอาไว้ให้หนูตะเภา เด็กเนี่ยเด็กเข้ามาสวนกับยายเขาลองเล่นน้ำกันอยู่ อันนี้แครอทนะ แครอทที่จริงต้องทำเป็นคูนะ เราปลูกเลยนี่ผักเริ่มโตแล้ว อันนี้ก็ ผักที่เป็นหัวแดงๆอ่ะเนี่ยเริ่มเป็นหัวแล้วนะเนี่ย ไหนเห็นไหม นี่ เห็นไม่ชัดเลยเนี่ย หัวแดงๆ แมลงลงนะ แมลงไอ้นั่นอะ นี่เห็นไหมหัวแดงๆเล็กไหนอะนั่นไง เนี่ย หัวแดงหัวอันนี้เนี่ย เนี่ย หัวมันหัวเชโปเนี่ยสองหัวเนี่ย หัวเล็กๆกลมๆน่ะเขาเรียกอะไรนะ มีสองพันที่เราซื้อมาปลูกนี่หัวขาวกับหัวแดง กำลังงาม ยังไม่ได้ถอนอะไรอันนี้บรอกโคลี แค่สองต้นเอามาลองดูแต่อันนี้คะน้าหยิก คะน้าหยิกเราเคยปลูกแล้วคือปลูกได้ดีมาก เอาไว้ใส่อ่อมนะทำอ่อม อ่อมไก่อ่อมอะไรเงี้ยอร่อยมากเนี่ย เป็นแบบคะน้านะ นี่หนอนนะทุกคนหนอนเริ่มมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ที่บ้านก็เหมือนกันหนอนลงกิน นี่ก็หนอนมาแล้วนะ อันนี้อะไรนะ ภาษาไทยจำไม่ได้แล้วทุกคนขออภัยเนี่ย ต้นแบบเนี้ย เหมือนคนช่ายนะแต่ไม่ใช่นะ กลิ่นคล้ายๆกัน ผักชี ผักชีเป็นอะไรที่ไม่ชอบน้ำนะ ไม่ขึ้นเลย คือฝน ตกมา ตกทุกอาทิตย์เลย ผักชีไม่ขึ้น เนี่ยเสียหมดเปื่อยนะ เนี่ยเขาไม่ชอบน้ำ โดนน้ำแล้วก็จะเหลืองตายเลยเนี่ยเห็นไหม ถอนทิ้งฮะ อยู่ไม่ได้ผักชีนี่ นี่ไงต้องเอาอันอื่นมาลงเลยเนี่ย นกนะทุกคนร้องอยู่นะ เขามาหากิน นอนกินอะไรตามนี้เนี่ย โอ้เหลืองแบบ ไม่ได้เรื่องเลยผักชี เสียพื้นที่นะเราถอน นะ ทิ้งเลย ผักขมก็ถอนทิ้งแล้วตะกี้ พอถอนทิ้งยายคนนั้นก็บอกเออถ้าเธอจะทิ้งฉันขอนะว่างั้น เออไปยาย ก็เลยให้เขา นี่เราจะเอาสลัดบางส่วนมาลงตรงนี้ โตอยู่นะทุกคน ตัดยอดก่อนเนี่ย เราจะเอายอด เขา ยุงมาแล้ว นี่ เราจะลากเขามาลง นี่ แล้วก็ ปลูก สลัดไว้ดีกว่าผักขมถอนทิ้งไปแล้ว ดู ต้นใหญ่นะในกล้องนี้คือเล็ก นะ ต้น สูงเลยนะ ดูมือเราแล้วนะจะทำให้ดู นะ ที่จริงมือเรามันต้องนี่เห็นไหม ถ้าคืบไปเนี่ย ยาวแล้วเนี่ย หอม หอมปลูกไว้ประดับกินไม่ได้ทุกคน <laughs> ทำงาน เดี๋ยวลูกค้าวิ่งหนีหมด นี่ก็ ยังไม่โต ผักชีนั่นแหละที่ว่างๆอยู่นี่ คือเราเอาผักชีลงไปยังไม่ขึ้น แต่ผักชีไทยนะอันนี้ผักชีลาว เสร็จไปเรียบร้อย เมื่อกี้เราถอนหญ้านะเราลืม ถ่าย ดู หญ้า เยอะมากๆไม่ไหวแล้วแบบนี้ผักชีลาว เปื่อยนะทุกคน คือฝนตกเยอะ ปีนี้ไม่ได้กินผักชีลาว หอม ตะกี้เราเอาหอมไปป้ายไว้ตามขอบตรงนั้นเพื่อไม่ให้หมามันมาฉี่ใส่นะ นี่ก็คือ อะไรนะถั่วแหละเหรอไม่ใช่ถั่วแหละแต่เป็นถั่วอีกอย่างหนึ่งอะ ที่ผัดกินอะ ถั่วแหละก็ต้องต้มนะ ถั่วอะไรนะถั่วลันเตาอะ โอ้ โตแล้วโตแล้วเนี่ย เราเอาไม้มาใส่ ให้เขาขึ้นไปตรงนี้นะ เราก็จะถอนเอาสลัด แล้วเราก็จะกลับว่าเราทำงาน กะเย็น สักพักเราก็จะกลับแล้วเพราะว่าเรามาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ถอนหญ้าเสร็จเราก็ว่าจะถอนเอาผัก นี่ ก็จะเอาลงนั้น นี่ทุกคน เดี๋ยวพาถอน สวยสวย อ่อนมากเลยนะ ดูกรอบกริบๆเลย ดึงขึ้นมาไม่ได้เลยนะเพราะมันแน่น ฮะ ยาวต้นใหญ่มาก ถอนออกเพื่อให้พวกที่มันเล็กๆโต นี่เราก็จะเอาไปขยายฝั่งโน้นด้วย ที่เราถอนไอ้นั่นออกนะตะกี้ โอ้โหอ่อนมาก ดึงไม่ได้เลยทุกคน ดึงก็คือหักพวกนี้หมดเลย เนี่ยแมลงเริ่มมานะ พอได้กลิ่นกับไอ้หอมที่เราป้ายไว้ตะกี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะ แมลงบ้านนี้แมลงวัน ถ้าได้กลิ่นหอมนะทุกคนหอมกระเทียมอะ มาเลยนะมาตึม เนี่ย มารบกวนเราแล้วเนี่ย มันได้กลิ่นแล้วไงเราป้ายไว้เนี่ย สวยมาก ยายนั้นรดน้ำแล้ว เด็กก็เล่นน้ำไป อ่อนมาก เก็บยากทุกคนเพราะว่าความที่ว่าผักมันนิ่มอ่ะ เนี่ยดึงขึ้นมาก็ยอดหลุดออกหมด ใบอ่ะ ดึงขึ้นมาก็หลุดออก ดึงขึ้นมาก็หลุดออก นี่ ต้นนี้ นี่3ต้นนี่ เราจะไปขยายฝั่งนู้น จะเลือกเอาต้นใหญ่ๆลง เพื่อที่เขาจะได้โตไวๆ เนี่ย ต้นใหญ่ๆอะ เหลือนั้นเราก็จะเอาไปกิน ผักคือมันอ่อนมากอะ มันจนนิ่มอะ อวบนะเขาเรียกมันอวบเนาะบ้านเราใช่ เนี่ยดึงขึ้นมาคือหลุดหมดเลย ผักงามมาก นี่เป็นการเก็บครั้งแรกนะ เนี่ย เก็บสลัดครั้งแรก ในสวนปีนี้ อวบมากทุกคนดู จับจนไม่ได้เลยอะ เละ นี่กำลังกินนะ ถ้าโตกว่านี้ก็จะแข็ง แต่มันเก็บยากในเรื่องของเรื่อง ดูยอดหลุด อัน หลุดไปแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้โห งาม ดู แดดร้อนอย่างหนักนี่ ร้อนมากมากมาก ว่าจะไปทะเลก็ไม่ได้ไปทุกคนเอ้ย เพราะต้องทำงาน เสาร์นี้ก็ทำงาน ที่จริงอยากไปทะเล เสาร์หน้าก็ทำงานอีก ไม่ได้ไปทะเลเลย โอ้โห โอ้โห ดู กลุ่มนี้เราจะถอนขึ้นมา โอ้โห ดู สวยมาก ดูอะ ดูทุกคน สวยไหม งาม สุดยอด น้องงามสุดยอด เด็กเขาเล่นน้ำกัน เล่นฉีดน้ำกันนะ เอาน้ำฉีดกัน <laughs> ร้อน ตัวเล็กไม่ได้มานะ เขามาแหละตะกี้แต่เขากลับแล้ว เขาขี่รถมาส่งเราแล้วมาดูให้มาดูสวนผักก็ไม่ยอมมาดู <laughs> แล้ววิ่งมาดูแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งขึ้นรถไปเลย เราก็จะไม่ชอบมา จะพาไปทะเลไม่ไป แต่ว่าไปแป๊บเดียวแล้วก็รีบกลับนะขี้เกียจไปเหมือนกันนะ โอ้โห งามมาก ดู โอ้นะ สวย ต้องถอนออกนะ มันแน่น ไม่งั้นมันจะไม่โต ดู เนี่ยมีแต่ต้นอวบๆอย่างนี้เนี่ย ที่เราเอาตอนนี้ นะ ถอนขึ้นมาใบก็หลุดออกมาเนี่ย นะ จะเอาเราปุ๋ยใส่แล้วตะกี้ ซื้อนะทุกคนซื้อตามบูติกนะ ร้านค้า ปุ๋ยก็นะ ดู งามมาก ขี้วัวขี้ควาย ขี้วัวนั่นแหละ ควายไม่มี จะเป็นขายเป็นถุงเป็นถุง ที่ผสมดินนะ ดู ผักเรา คึมๆนะตอนนี้ คึมมั่งแดดมั่ง จะเอาไปใส่ฝั่งนู้น เหลือนั้นก็เอากลับบ้านไปกิน อันนี้ไปบ้านโนน เพราะตัวเล็กไปค้างคืนบ้านโนนตั้งแต่โรงเรียนปิด โรงเรียนจะปิดหน้าร้อนช่วงนี้นะทุกคนที่นี่ ช่วงมิถุนา ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราเปิดแล้วใช่ไหม ดู โอ้ย ภูมิใจนำเสนองามมากทุกคนดูมือเรา กำไม่มิดเลย โอ้นี่จะไปลงนะ ใหญ่ๆอย่างนี้อวบๆอ้วนๆจะไปลงดิน ปลูกไว้ให้เด็กๆกิน ส่วนมากอะสลัดเราไม่ค่อยได้กิน เอาไว้ให้หนูตะเปากิน <laughs> ผักทุกชนิดแหละ เกือบที่จะไม่ได้กิน นี่หนูสองตัวนั่นน่ะ กินเก่ง หิวตลอดเวลาเลยหนูนี่ หนูตะเภาเนี่ย เขาต้องมีอะไรกินตลอดนะเพราะว่า เขามีกระเพาะที่เล็กอะ หนูพวกนี้ ต้องกินตลอด เยี่ยวตลอดขี้ตลอด เนี่ย งาม สุดยอด ดู งามมาก ดูอ่ะ อวบอ้วนนะเนี่ยอันนี้ไม่ยาวนะ อันตะกี้เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ยาวอวบ แต่อันที่เราดึงอยู่ตรงฝั่งโน้นอ่ะอ้วนเตี้ย ฝั่งนี้นะอวบยาวคือดึงไม่ขึ้นเลย ดึงคือหักเลย ไหนอะต้นไหนดี หาไม่เจอนะทุกคนหา ขั้วไม่เจอ หนาเกิน เราไปเอาเครื่องประดับบ้านโน้นเอาไปฝากไว้ ว่า เอาไปใส่ที่ทำงาน ฝากไว้ที่ตู้เซฟเขา ทีนี้ จะต้องไปใส่ทำงาน เห็นเขาใส่กันที่ทำงานสวยดีว่ะเราว่า เรามาใส่มั่งดีกว่า นี่ โอ้ยงามดี ทำไงเนาะนี่ถึงจะถอนตรงนี้ได้ทุกคน เอามือล้วงลงไปก็เละแล้ว <laughs> คิดดูเนี่ย ดึงขึ้นมานะขาดออกหมดเลยนะคิดดู มันอวบขนาดนั้นเชียว ว่าหรือเปล่า มันก็มารับเราแล้วนะทุกคน เดี๋ยวสิเอาอันนี่ลงหันแล้วกับสิอาบ น้ำให้มัน จะลดบัวกำลังถอน โอเคทุกคนเดี๋ยวเขามารับเราแล้วเราจะต้องรีบแล้ว รีบแล้วรีบแล้ว เอาหอมมาไง พุ่นไปนั่งอยู่พุ่น พุ่นไปนั่งหมองพุ่น เอาหอมมาทาไว้ไม่ให้หมามันมาเยี่ยวใส่ทีนี้แมงวันมันได้กลิ่นหอมมันเลยมานี่แต่กี้ไม่มี ผิดคาดเลยทีนี้ลืมไปมันชอบกลิ่นหอมกลิ่นเทียม โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูใหม่เราจะรีบก่อนแล้วเราจะรีบไปทำงาน สวัสดีค่ะ